เมื่อไหร่จะจบจะรอเล่นกับมึง
เออ โอ้โลสวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ โอดินคนเดิมเพิ่มเติมคือมาเล่นกับเพื่อนผมนะครับ ใช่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 ก็กำลังเล่น map ฟุตบอลอยู่นะครับ ก็ตะกี้อัดไปแล้วครับ แต่ลืมใส่หูฟัง
ตังค์ผมจะซื้อคอมมาเล่นกับ
นะก็แป๊บหนึ่งผมเล่นกัน อาจจะไม่ได้ยินเสียงเพื่อนผมนะครับ
ตังค์ผมจะซื้อคอมมาเล่นกับเขา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณยิงบอลไปแล้ว อื้อหือ
ครับ
เฮ้ย ไม่เจอก็เมฆอะ
เฮ้ยขอแล้วทีมาไง
ไม่ไม่ใช่ คนละแมตช์กันเลย
ออกนะ
แล้ว เออ ออกออกออกเล่น map อื่นไหม
แล้วแต่
เนี่ย
เขาเลือกแบบ
โอเค โอเค เลือก map เลย เดี๋ยวเพื่อนจอยไป
ผมก็เลสปังกัวมากกว่า
อืม เออ
ในนี่บางตัวเนี่ย
งัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัด
ปาก แบบนี้
โอ้โหไม่มีใครเลย
รอพวกเราเข้า
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เออเหมือนเพื่อนเจอกิมกิม add มาว่ะ
อ้าว
เฮ้ย กิมกิม กิมกิม add มา ท่านผู้ชมครับ ไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าครับ ตอนนี้เพื่อนผมอีกคนนึง add มาแล้วครับ สมาชิกผมตอนนี้ในทีมครับแปดคนแล้วนะครับ โอ้โห ก็เพื่อนผมตอนนี้ก็เป็นสมาชิกใหม่ด้วยครับที่คุยอยู่ โอ้ อยู่ๆกิมกิมก็ add มา ไม่น่าเชื่อเลย โอ้มีเพื่อนเป็นสมาชิกคนอื่นในทีมแล้วด้วย
ให้กินเข้าตามเพื่อน
เฮ้ย ก็เมฆเล่นยังเนี่ย
เอาแบบนี้ไหม
เล่นยัง
แบบนี้ได้ปะ
เร็วๆ โอ้อังปังกำลังเล่นอยู่เลย
ปวดท้องรอพอ
ไม่แน่ใจท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่า
เล่นปะ
เพื่อนไปเจอกันเมฆแป๊บหนึ่งหาก่อน
มีกี่คนเนี่ย
ก็ไม่เข้ายัง
เอาแล้ว
อ๋อซูเปอร์ฮีโร่ อ๋อ ไทคูน ไทคูน โอเค
เอามาดิ
เข้าอยู่
รออยู่
งัดทั้งงัดทั้งงัด
มีกี่ Robux แนวดิน
อ่า ตอนเนี้ยเหรอ
เออ
สามสิบแปด Robux อะ
นี่ไงเอานี่
นี่ไงหวัดดีก็เมฆหวัดดี ไอ้บ้าหวัดดีหวัดดี เนี่ยครับ เพื่อนผมเองครับ โอ้โอ้โอ้
ไปอยู่ไหนบริษัททอยเดอะแฟ
โอ้ เฮ้ย พูด พูดอะไรสักอย่าง
เอา จะเอาอะไรเดอะแฟหรือทอ
ขออยู่ทอ
ไอ้เหี้ย
<laughs>
ใจเนี่ยไอ้เรียนตาย
คิดตัวไหนพูดอย่างเงี้ย เฮ้ย เพื่อจะเอาแป๊บนึง เฮ้อ
เฮ้ยเรียน
อะไร
ซื้อของเนี่ย
อ๋อมี
สามสิบ Robux ใช่ปะ
ไหนสามสิบโอ เออช่างมัน
ใช้ประมาณสามสิบแปด Robux ได้หมื่นเครดิตอะ
เหรอ
เออ
เดี๋ยว
เอาเข้ามาทำไม
เล่นเล่นเล่นฟรีไปเถอะ
บ้านตู
เล่นฟรีไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาสู้กันถ้ามันมีอะไรให้ตีกันนะเดี๋ยวสู้กัน
มันอิสระทำอะไรก็ได้
อืม
ตอนนั้นไปสังหารเด็กใหม่ในการเนี่ยรู้ไหม เอาดาบไปไล่ฟันไง
ไป <laughs>
เด็กใหม่ไงเด็กใหม่
อยากรู้ว่าทำไมเพื่อนถึงเลือกทอ เพราะว่าเป็นลูกเพื่อนเอง <laughs> เพราะว่าเพื่อนชื่อโอดิน
เรียน
แป๊บหัน
แบตโทรศัพท์
เฮ้ยก็ไม่มาทำไมอ่ะ ปัดดี นี่ครับ เพื่อนผมฮะอะไรนะ ถ่ายรูปก่อน อ้าวเพื่อนอ้าวอ้าว อ้าว ตายแล้วอ้าว ตายแล้วเพื่อนผมตายแล้ว เพื่อนผมตาย โดนไฟดูดตายเลยอ่ะน่าเศร้า ไม่จริงเพื่อนผมยังไม่ตายหรอก ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปครั้งสุดท้ายก่อนตายเฮ้ยเพื่อนขยับได้ไง เฮ้ยผีหลอกอ้า แป๊บเอาตังค์ก่อนโอ้ได้ตังค์มาอย่างเยอะเลย อืม ซื้อของก่อน ขี้เกียจถือไมค์ให้ใส่ไมค์แล้วให้ท่านผู้ชมได้ยิน มันปวดค่อนข้างปวดมือ
ตอนนี้ถือไม้ให้
ฮะ ใช่เอ้า
อย่าบอกนะว่า
ไอ้ตะกี้วะ
ลงคลิปนี้ไป เพื่อจะ
เฮ้ยตะกี้มันซื้ออะไรไปวะ แป๊บ Robux หมดเนี่ย อ้าว เอ้า ตะกี้เผลอซื้ออะไรไปก็ไม่รู้อ่ะ เผลอ เผลอซื้ออะไรไปก็ไม่รู้อ่ะ สิบ Robux อ่ะ อะไรไม่รู้อ่ะเผลอซื้ออ่ะ ไม่รู้อะไรไม่รู้อ่ะ
ที่เจออยู่ไหน
เอ้าเสียตังค์ฟรีแล้วสิบ Robux ครับโอ้โห map นี้ นี่ดูดีๆแป๊บอยู่ไหนวะ
เรียนแนะนำแอปเติมเกม Robux หน่อยดิ
อ่าใช้เติมจาก Roblox โดยตรงนั่นแหละ
ตะกี้ไปเจอตรงไหนวะตรงไหนตรงนี้เหรอ
แป๊บนะ คลิปนี้ real time สดไม่ตัดต่อ
คิดว่าเราเติมเกมไปหน่อย
ไม่ไม่เติมหรอก
น้องเป็นเด็กได้
เฮ้ยเฮ้ยเผลอกดอะไรอะเอาเอาเอาตายตายเอาตายผมตายเอาเผลอออกอีกเอาเอา
อ่าจอจอยเข้ามาเลย
เฮ้ยเล่นแบบอื่นได้ไหมเกลียดแบบเนี้ยอยู่เอาเงินไปฟรีๆสิบ Robux เฉย ยังไม่ได้จะเติมอะไรเลยอยู่ก็
โลบักเลยเหรอ เลือกเองมันเลือกเอง
เดี๋ยวก็แม่งเลือกเลือกเลือกเองครั้งเนี้ยเลือกให้เลือกอะ
การแบบนี้โคตรเบื่อ
เกลียดมากเลยแป๊บหนึ่งให้ dislike ก่อน ซื้ออะไรไปไม่รู้ เนี่ยเอาไปหนึ่ง dislike เรียบร้อยได้หนึ่ง dislike ไปแล้ว
เข้ามา เข้ามาเข้ามาเพื่อนหน่อย
ฮะ
เข้ามายังเพื่อนรออยู่
เหรอแป๊บนึง
เข้ามาเดี๋ยวเข้ามา
อ๋อ Card Red Intro Red อ๋อ map แข่งรถใช่ไหม
เออ เข้ามาดูรับประกันบนหัวเนี่ยไอ้เหี้ย เชี่ยคนลอยฟ้า
ทำไมไม่พูดดีๆ <laughs> ถ่ายคลิปอยู่นะไม่พูดดีๆอ่ะ
เอาเหรอ
<laughs> นี่ไงนี่ไงเจอแล้วหวัดดี
ไม่เมื่อกี้มีคนลอยฟ้าจริงๆ
โอ้แป๊บหนึ่งวางวางโทรศัพท์ก่อน ไม่ถือแล้วปวด หวังว่าแมปนี้จะไม่ทำให้เพื่อนเสีย Robux อีก เฮ้ยก็ไม่เรานั่งรถเข็นเดียวกัน ได้ไหม แป๊บเสกมาก่อนเสกไงวะ เสกไงอะ เฮ้ยอ๋อกดกดคลิก นี่ไงก็เมฆนั่งด้วยกัน นั่งนั่งนั่ง นั่งอยู่วะ นั่งได้คนเดียวเหรอ แป๊บนึงไปก่อน bye bye วู้ ไปแล้วตามมาตามมานะตามมาอย่าให้คนแย่งล่ะ โอ้โหเย่โอ้โหโย่ เฮ้ยแล้วมันจะไปไหนวะเนี่ย
จะเข้าไปปากคน
เหรอ เคยเล่นผ่านไหมเหรอ
ทำไมอะ
อ้าวเรารู้ได้ไงเนี่ย
ปากคนได้อ๋อ
อือหือเฮ้ย ถือกล้องดีกว่าระหว่างนี้ก็ เฮ้ยทำไมเงียบ
อยู่ไหนแล้วตอนนี้มันอยู่ไกลมากเลย
เหรอเอาจริงดิ ก็อยู่ก่อนก็เมฆแล้วกัน อยู่ไกลกว่าก้อนเมฆแล้วกัน
ตัดรถตัวเอง
อืม
รถมันไม่ไปอ่ะไปสิวะ
กดกดปุ่มอ่ะกดปุ่มไปข้างหน้าเห็นไหม ด้านหน้ารถอ่ะ รูปศรไปข้างหน้า อ้าว เงียบเฉย
ไปไม่ได้อ่ะ
อืม เออ ก็ มาไกลแล้ว ก็ครั้งแรกที่เคยอัดแบบแนวเนี้ย ไม่เคยเล่นแบบแนวนี้มาก่อน เคยแหละ แต่ว่าไม่เคยแบบนั่งจริงจังอะไรเงี้ย
ไปก่อนเด้อ
ไปไหนแล้ว
นอน เจอกัน
อืม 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 อืม
บาย
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
ออกแล้วเจอกัน
เอาออกแล้วเหรอ เออก็ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ ก็เป็นคลิปที่ค่อนข้างที่จะสั้นนะครับ ก็เป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ ในการเล่นเกมกับเพื่อนผมโดยที่แบบมีการคุยกันจริงๆนะครับ ก็ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ละขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย see you next time.